สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pang Money Mindset Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าใจเรื่องเงินจากข้างใน เพราะเงินเริ่มต้นที่ใจก่อนเสมอค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่แป้งเชื่อว่าหลายคนต้องร้องอ๋อแน่ๆ ทำไมเก็บเงินไม่ได้สักที ทั้งที่ตั้งใจทุกปี คุณอาจเคยตั้งเป้าไว้ จะเก็บเงินเดือนละ 3,000 บาท แต่สุดท้ายผ่านไปแค่ 2 เดือน เงินในบัญชีหายไปไหนไม่รู้ มันไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายาม แต่เพราะมีบางอย่างในใจที่เรายังไม่เข้าใจมันต่างหากค่ะ ความจริงที่คนเก็บเงินไม่อยู่ มักไม่เคยรู้ เวลาพูดถึงการเก็บเงิน หลายคนโฟกัสไปที่พฤติกรรม เช่น ต้องห้ามซื้อ ต้องอด ต้องประหยัด แต่จริงๆ แล้ว ต้นเหตุของการเก็บเงินไม่ได้ มันอยู่ที่ความคิดและอารมณ์เกี่ยวกับเงินค่ะ สมองของเราจะจดจำความรู้สึกที่เกิดตอนใช้เงิน มากกว่าตัวเลขในบัญชี ถ้าใช้เงินแล้วรู้สึกมีค่า รู้สึกสุข สมองจะบันทึกว่าใช้เงินเท่ากับดี แต่ถ้าเก็บเงินแล้วรู้สึกฝืน รู้สึกอึดอัด สมองจะบันทึกว่า เก็บเงินเท่ากับทรมาน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณตั้งใจแค่ไหน สมองก็จะพยายามผลักคุณกลับไปใช้เงินอีกครั้ง เพื่อให้รู้สึกดีอีกครั้ง 5 เหตุผลลึกๆ ว่าทำไมคุณเก็บเงินไม่อยู่ 1. ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนพอ ถ้าเก็บเงินแค่เพราะอยากมีเยอะๆ สมองจะไม่รู้ว่าเก็บไปเพื่ออะไร และเมื่อไม่มีภาพชัด มันจะไม่สร้างแรงจูงใจ เปลี่ยนจากอยากเก็บเงิน เป็นอยากมีเงิน 50,000 บาทไว้ไปเที่ยวญี่ปุ่นสิ้นปี แค่นี้สมองจะเริ่มช่วยคุณหาวิธีเก็บเองโดยอัตโนมัติ 2. ใช้เงินเพื่อชดเชยอารมณ์ emotional spending หลายคนไม่ได้ใช้เพราะต้องการสิ่งของ แต่ใช้เพราะต้องการความรู้สึกบางอย่าง เช่น เหงา เครียด เหนื่อย แล้วใช้เงินซื้อความสุขชั่วคราว นี่คือกับดักใหญ่เลยค่ะ เพราะสุดท้ายเราจะกลายเป็นคนที่ใช้เงินเพื่อรักษาใจ วิธีแก้คือ ต้องรู้ทันอารมณ์ก่อนรูดบัตร ถามตัวเองสั้นๆว่า ฉันอยากได้สิ่งนี้จริง ๆ หรืออยากได้ความรู้สึกดีตอนนี้ 3. ตั้งเป้าเก็บเงินสูงเกินไปในช่วงเริ่มต้น พอเก็บไม่ได้ก็รู้สึกเฟล แล้วเลิกเก็บไปเลย เหมือนคนอยากวิ่งมาราธอน แต่ซ้อมวันแรก 20 กิโลเมตร แป้งอยากให้เริ่มจากเล็กที่สุด เช่นวันละ 20 บาทก็โอเค พอสมองเห็นว่าทำได้ มันจะอยากทำต่อเองค่ะ 4. ไม่มีระบบแยกเงินที่ชัดเจน เงินเดือนเข้ามาทีเดียว แล้วใช้หมดก่อนคิด เพราะไม่มีระบบแยกบัญชี วิธีง่ายๆ คือ บัญชี 3 ใบ 1. ใช้จ่ายประจำ 2. เก็บออม 3. ลงทุนหรือสร้างอนาคต ให้ระบบจัดการแทนอารมณ์ แล้วคุณจะเก็บเงินได้โดยไม่ต้องพยายาม 5. ยังไม่เปลี่ยนตัวตนของตัวเอง Identity Problems คนส่วนใหญ่เก็บเงินไม่อยู่ เพราะยังมองตัวเองเป็นคนเก็บเงินไม่เก่ง จำไว้นะคะ ว่าคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เกินกว่าภาพที่คุณเชื่อในตัวเอง ลองเปลี่ยนคำพูดในใจจาก ฉันเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ เป็น ฉันคือคนที่บริหารเงินได้อย่างมีสติ แค่เปลี่ยนคำพูด พลังในใจก็เริ่มเปลี่ยนค่ะ เทคนิคเก็บเงินให้ได้จริง และไม่ต้องฝืน ตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเก็บเงินไม่อยู่ มาดูวิธีทำให้เก็บเงินได้จริง แบบง่ายและไม่เครียดกันค่ะ 1. ใช้ระบบอัตโนมัติ ช่วยเก็บ ตั้งให้ธนาคารหักเงินเข้าบัญชีออมทุกเดือน ทันทีที่เงินเดือนเข้า เพราะถ้ารอ เหลือแล้วค่อยเก็บ มันจะไม่เหลือค่ะ 2. เก็บก่อนใช้ Pay yourself first ให้ตัวเองก่อน ให้คนอื่นทีหลัง เพราะคุณคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต 3. เก็บเงินในที่ที่หยิบยากนิดหนึ่ง เช่น บัญชีไม่มีบัตร ATM หรือบัญชีที่ถอนผ่านแอปไม่ได้ ยิ่ง access ยาก ยิ่งเก็บได้ยาว 4. ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำได้ ทุกครั้งที่เก็บครบเป้าหมายเล็กๆ ให้รางวัลเล็กๆ สมองจะจำว่าเก็บเงินเท่ากับความสุข 5. ติดตามความคืบหน้าทุกเดือน ดูยอดที่เพิ่มขึ้น แล้วขอบคุณตัวเอง เพราะความภูมิใจเล็กๆ จะกลายเป็นเชื้อเพลิงใหญ่ของวินัยค่ะ แป้งอยากฝากไว้แบบนี้นะคะ ว่าการเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่มันคือเรื่องของความรักและความเคารพต่อตัวเอง ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่อยากเห็นตัวเองต้องลำบากในอนาคต ทุกบาทที่เก็บคือการบอกตัวเองว่า เราสมควรมีอนาคตที่มั่นคงกว่านี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเก็บเยอะ แต่อย่าหยุดเก็บนะคะ เพราะคนที่เก็บได้จริง ไม่ใช่คนที่เริ่มเร็วที่สุด แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กลางทาง ขอบคุณทุกคนที่ฟังแป้งจนจบตอนนะคะ ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากเริ่มใหม่อีกครั้ง แป้งอยากบอกว่าวันนี้คือวันที่ดีที่สุดค่ะ ลองเก็บเพียง 20 บาทแรกในวันนี้ แล้วมาดูสิคะว่า อนาคตอีก1ปีของคุณจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ฝากกดติดตามแป้ง Money Mindset Podcast เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ เกี่ยวกับการเงิน การใช้ชีวิต และการเทรดอย่างมีสติ แล้วเจอกันตอนหน้านะคะ กับหัวข้อ พลังของดอกเบี้ยทบต้น ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้รวยได้ สวัสดีค่ะ